ซื้อพี่บ้าถือเลขมาศูนย์ศูนย์
บ่ได้ว่าพี่บ่าเด้อเทวดาเด้อจ้าอย่าว่าพี่บ่าเด้อ
อืม
เราว่า
ผู้ถือก็มีอยู่เดิอย่าว่า
เออ
เราว่า
เขาเจ้านั่นเด้อ
พี่บ้าถือเลขผู้เดียวเราว่า
โอ้คนในตลาดเพิ่นถือเลขคนเดียว
เด้อาโดนก็ถืออยู่เด้
อาดนก็ถือหาหนึ่งบ่ได้ถือศูนย์ศูนย์
เขาบ่ขายมันน่ะไป
เป็นหยังคือได้นอนว่าหั่น
เอาวินยังวะ นอนอันนี้หมุนติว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  นอนลงมาได้ เนี่ยมะม่วงมะม่วงเศร้าบาทค่ะ
นี่ไงแม่วาด แม่วาดฝันว่า นางอันนี้ก็ตั้งกล้องต่ำต่ำ
แล้วเบิ้งเอ้ย ซื้อว่าหยังก่อน
เอ่อแม่น้องเอ่อ
แม่น้องรัตดา
แป้ง
แม่น้องรัตดา น้องรัตดา นี่นี่เลขข่อย
ไหน
ไปบอก
นี่เพิ่นฝันว่าพ่อบ้านเพิ่นตาย เกิดพศสองห้าหนึ่งเจ็ดอายุห้าสิบเอ็ดปีนี่นนทิยาลงมาเต็มเต็มเลยนะ
หาหนึ่ง
คือเวลาผู้ฟัน
คะ
หาหนึ่ง
น่ะ
กะว่ามันเพิ่งออกเว้นงวดเนาะผู้ใดสิซื้อเอฟซีเอฟซีก็ว่าเอฟซีว่ามันเพิ่งออกไหม
มันก็ว่าไปซื้อเขาบ่ขาย เขาบ่ขายยี่โอบบ่ขายหาศูนย์ก็บ่ขายหาหนึ่งก็บ่ขาย
เป็นเลขดังบ่แม่
เพิ่นฝันว่า
ฝันว่าพระเยเสี่ยงตาย
เพิ่นฝันว่า
ก็ห้าหนึ่งตรงๆตัวนี้
พ่อบ้านเพิ่นตาย
เออ
เกิดพศ
อายุ
อืม
หนึ่งเจ็ด
ฮะล่างด้วยเนี่ยล่างล่างด้วยเนี่ย
อายุห้าสิบเอ็ดปีเพิ่นว่าห้าสิบเอ็ด
อืม
อายุมันสิออกอยู่บ่มันคือหัวตะออกว่าซั่น
เอออายุมันสิออกอยู่ติว่าจะออก
เขียนก็เลยว่าเขียนลงไป เว้ากันเพิ่นว่าบ่ต้องเขียนดอกอายุมัน
อันสิบเจ็ดพศเกิดแล้วสิบเจ็ดแล้วในหาหนึ่ง โอ้ยถามหากระสร้างมันถอนถามมันบ่ซื้อ
ออกอีหลี ออกอีหลี ออกคักเนาะเราเราพ่อบ้านแม่วาดได้ซื้อบ่ค่ะ
อืม เขาบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
เพราะยายเสี่ยงบ่เคยเล่นเลข
บ่
อืม
อืม
มีแต่ให้โทรบอกเขาซื้อ
ดอนบางเที่ยเพิ่นก็ฝันว่าผีนาเพิ่นมาบอกเพิ่นก็บ่ซื้อ
บัดนี้ บัดนี้มาปังเลยว่านั่นเห็นบ่อีแม่ มันออกอายุหลากับอันนั้นมันออกพศหลากับอายุอีพ่อพะนะอีแม่ฝันว่าอีพ่อตายพะนะ
น่ะ อืมก็ออกคักปานนั้นตั่ว
เอ้ากูบอกกูบอกนะนนทยาอยู่ที่ล่ะ เพิ่นเขียน
เอฟ ซี ว่าหัวตะออก
นี่จ้ะนี่จ้ะพักติว
นี่ผักติ้ว
อยู่บ้าน
โอ้
อยู่ป่า
ยผักติ้ว ยี่สิบบาท
ผักติ๋วบ้านผักติ๋วป่าเพิ่นว่า
ติ๋วฟ้าฝนว่าท่านตกจักเที่ย
วันนี้ฝันว่าผู้ใดตายบัดนี้แม่วาด
ผักติ้วป้าน่ะฮะ
วันนี้ฝันว่าไผตายบัดนี้ฮะ
ท่านนั่น ยาย
ฝันว่ายายตาย
ฝันบ่ ยายจอยฟังเว้ายายจอยฝันว่าแม่เพิ่นตาย
จ้า
ตายอยู่ไสยายมานอนอยู่ อยู่เฮียนนี่เพิ่นว่าบัดนี้คืนที่สองมาเพิ่นฝันว่าขี่ช้างโตบักใหญ่บัดนี้หนูขี่นำก้นแม่
เอาคือฝันดีแท้
แม่ลูกช้างแม่ลูกแม่อันเกี่ยวกันย่าง
จ้า
นั่นไปถามเลาย่างลองซองลองซองไปมื้อคืนวานแหม
สร้างแม่ลูกมันก็เก้าหนึ่งตัว
นั่นแหละแล้วตีเก้าหนึ่งวันนี้
นั่นเห็นบ่สิไปถามเรายังนี่แม่วาด
เก้าหนึ่งตัวกันก็หกหนึ่งเท่านั้นแหละ
แม่ก็ลูกบัดนี้หนูกับแม่ก็ลูกยายกับแม่นี่ก็เป็นลูก
สร้าง แม
เลี้ยงแถวกั่นย่างไหม เพิ่นว่าแม่กับลูก
อื
เพิ่นตีเก้าหนึ่ง
ม
แม่ใหญ่น้อยตายนั่นผู้เฒ่าก็เก้าหนึ่ง
อืม
โอ้ยบ่บ่มีเงิน
แม่ยายน้อยตายแต่เหิง
มื้อนี้เลาฝันว่าแม่ใหญ่น้อยตาย
จ้า
มื้อมื้อวันนั้นวันจันทร์นั่นเลาฝันว่าแม่แม่เพิ่นตายเอามานอนอยู่นอนอยู่เรือน
จ้า ความเป็นจริงแม่ยายน้อยตายไป
ตายแต่โดนแล้วกลับมาตายอีกเอ้าแม่กูคือมาตาย
ตายแล้วกลับมาตายใหม่อายุเท่าใดแม่ยายน้อยบัดนี้
แม่น บ่รู้บัดทีนี้เลาเลยตีแม่ใหญ่น้อยนั่นก็หนึ่งผู้เฒ่าก็เก้าตีเก้าหนึ่งบัดนี้ยามคืนที่สองมาเลาฝันว่าได้ขี่ได้ขี่ช้างโตบักใหญ่
สร้างแม่กับลูก
เออโตใหญ่กับโตน้อยหนูนี่นั่งโตน้อย
อ๋อเหรอ อ๋อ
แม่กับลูกแหม เลานั่งข้างหน้าโตใหญ่ๆหนูนี่นั่งโตน้อยๆอยู่ข้างหลังแม่ลูกแหมยายก็เป็นแม่นี่ก็เป็นลูก
อืม จ้า
ยายเจ้าตีตัวใดเก้าหนึ่งแล้วว่ะ
อ
อือื
มฟังฟังพี่น้อง
อืมเลาตีเลข
แม่วาดเพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องแม่เพิ่น
แม่ยายเฒ่า
แม่เพิ่นถูกเลขห้าศูนย์ศูนย์แม่นบ่งวดว่าหั้น
แม่นห้าศูนย์ศูนย์เลาฝันว่าคนเอาเงินมาให้อันหนูนี่ห้าร้อย
จ้า
มึงซื้อนำกูบ่ฮอดมื้อนั้นบ่ซื้อเลขแหมอยู่เรือนบ่ซื้อหยังจักอย่างว่าบ่ซื้อเลข
บัดงวดนี้เพิ่นเลยฝันเห็นช้างแม่กับลูก
ว่าให้เอฟ ซีซื้อแม่น
เพิ่นเลยตีเก้าหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเราก็ถืออีเห็นแสดงเรามีโชคเด้เพราะว่าเราเราออกโรงพยาบาลหนตะมาบ่แม่นติเราบ่สบาย
F F เอฟ ซีบ่อั่น เอฟ ซี บ่วิจารณ์ติแหมหาหนึ่งคักๆอืม
ก็มันหัวตะออกแหมหาหนึ่งหัวตะออกไผสิซื้อ
เนาะ คนไผเขาก็สิบ่คิดเนาะ
เลขตัวเก่า
อันลูกอันเด็กน้อยหลานน้อยนั่นนั่งอยู่ซื่อนะสิอิหยังอีกบัดนี้พะนะ
อืม
อันแม่มันอยู่กรุงเทพ
ใครตอนมันเฮ็ดจั่งซั้นมันบ่เฮ็ดจั่งซี้
คือ แม่นอัน
เด็กน้อยถ้าถามเลขมันสิเฮ็ดจั่งซี้น้องน้องอิหยังที่แม่น้องหยังที่แม่มันใหญ่มันขายเห็ดตะกี้
อันนี้ แปดเดือน
น้องกัปตันเขาสิเฮ็ดจั่งซี้ดิถามเลขเขาสิเอามือจิ้มจิ้ม
บ่ทันพอขวบแม่น อันนี้อันนี้เด็กน้อยบ่ทันพอปีเดิ
เลขออกอะไรเขาจะจิ้มจิ้มมันออกหาหนึ่ง
เด็กน้อยนี่บ่พอปีเดิ
บ่ค่ะ
นั่งย่างบ่ทันได้นั่งได้เพิ่นอยู่ซื่อเพิ่นก็นี่เอ้ามึงสิมาหยังมือนิ้วเดียวอีกอันหนึ่งอิหยังพะนั่น
นั่นถือบ่บัดนี้
แม่ ถือเจ้าแม่เพิ่นถือห้าร้อยเงินอยู่กรุงเทพ
ป๊า
หลานน้อย
ดงวดนี้บอกไปหลานหน่อย
อืม หมู่ผู้เฒ่านี่บ่สนโทรไปบอกแม่แม่ถือ
อื
หลานน้อยอยู่บ้านหนองแวงลูกพ่อเสี่ยวกันกับไอ้เสี่ยง
ม หลานน้อยบอกที่ว่าแม่เขาอยู่กรุงเทพ
อ่า แม่น
ซุมผู้เลี้ยงนี่บ่ถูก
บอกบอก บ่เออบอกแม่ใหญ่เฒ่านี่ล่ะบอกแม่ใหญ่
แม่ใหญ่บ่ถูก
แม่ใหญ่เลยโทรไปบอกแม่มันว่าอีน้อยนั่งอยู่ซื่อก็ชี้นิ้วขึ้นมาหนึ่งแม่มันก็นำตั่ว
หาหนึ่งเลยหนึ่งห้า
อืมตาท้องก็ยังถูกดูเพิ่นว่า
ป๊าดลูกเพิ่นให้โชค
บัดนี้มันก็เลยซื้อบัดนี้ผู้เฒ่าพากันโสกัน <laughs> มื้อนั้นไปเอามันแก้วนำเพิ่นเนาะเพิ่นพากันโสกันบ่ซื้อ
งวดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดใบแบบหยัง
ไปซื้ออยู่เขาว่าอั่น ฮะ
งวดนี้เอ่อหลานน้อยเฮ็ดเลขใบตัวใด
บ่บ่ทันได้ใบ้
บ่
บ่บ่ทันได้เฮ็ดบ่ได้
แม่วาดก็บ่ทันฝันติ
มันแปดเดือนหนึ่งแหมเด็กน้อยนั่นแหม
อื
แปดเดือน
ม หึแม่วาดบ่ทันฝันมีแต่ยายแพงบ่ฝัน
มีแต่ยายเพียงฝัน
ยายแพงฝัน ฝันว่าสร้างแม่กับลูกย่างนำก้นกัน
ยายจ่อยฝัน อืมแม่น พระที่มื้อแรกฝันว่าแม่เพิ่นตาย
จ้า
แม่ยายน้อยนั่นตายแล้วตีเก้าหนึ่ง
อืมโอ้แม่ยายน้อย
บัดนี้บัดนี้ขึ้น แม่น
น้อยเป็นหนึ่งผู้เฒ่าเป็นเก้าแล้วเลยตีเก้าหนึ่ง
แม่น แม่นแม่นแม่น คืนที่สองนั่นแล้วเลยฝันว่าเราขี่ช้างโตแม่อันหนูนี่ขี่โตน้อยแม่กับลูกย่างเรียงแถวกันเพิ่นฝัน
มันตีได้สองประโยคดิขี่ช้างมันตีได้เก้าสี่นำเพราะผู้หญิงขี่ช้างเนาะ
เห็นบ่งวดก่อน เห็นบ่งวดก่อนนั่นฝันว่าผู้เฒ่าอยู่เทิงตกลงมาบ้านเลขที่เก้าหกแม่นบ่หกหกเจ็ดแม่นบ่
อืม
เลยบอกเขาหันหัวเลขหกเป็นเลขเก้าแม่นบ่ที่ไหนอยู่ล้อรถเจ้าของห้าเจ็ดเก้าไหมอยู่ล้อรถไหมอยู่ล้อรถคันใหม่ไหม
แม่น
ห้าเจ็ดเก้าไปล้างรถแม่เลขเจ็ดเก้าอยู่รถกู <laughs> นี่คือ
อ้าวเพิ่นตีเก้าหนึ่งนนทิยาตีเก้าสี่นะคะฝันว่าได้ขี่ช้างผู้เฒ่าผู้หญิงขี่ช้างนะคะนนทิยาตีเก้าสี่
ยาย
เพิ่นว่าช้างตัวน้อยกับตัวใหญ่เพิ่นตีเก้าหนึ่ง
ยาย ยายนั่งตัวใหญ่
เพิ่นฝันว่ายายน้อยตายแล้วกลับมาตายใหม่เพิ่นตีเก้าหนึ่งนะคะยายน้อยก็เป็นหนึ่ง
อัน แม่นลูกลูกนี่ นั่ง
ยายน้อยเป็นผู้เฒ่าเป็นเก้าเพิ่นตีเก้าหนึ่ง
อ้าววาดกูฝันว่ามึงกับกูนั่งช้างคนละโตเรียงกันลองซองไปเพิ่นว่า
อืม อืม
เป็นทางออดลอดออดลอดไปเพิ่นว่ามื้อคืนฝันมื้อคืนนี่สิไปตลาดนั่น
จ้า
แม่นเลาฝัน
บ่แน่เดะเลาสิโชคเนาะว่าเลาเลาบ่สำบายเลาหัวแต่เซาเนาะ
เลาก็ตีเลาก็ตีเลขเป็นนะเห็นบ่ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้ห้าร้อยศูนย์ศูนย์ยังไปซื้อเนาะซื้อยี่สิบห้าบาท
อืม จ้า
<laughs> ถูกยี่สิบห้าบาท
เพิ่นว่าผู้หญิงขี่ช้างเพิ่นตีเก้าหนึ่งเพราะช้างแม่ช้างตัวใหญ่กับแม่แม่ลูกช้างน้อยกับช้างใหญ่เพิ่นตีเก้าหนึ่งนนทิยาว่าผู้หญิงก็สี่ช้างก็เก้านะคะ
แม่ลูก แม่ลูกอ่าแม่ลูก บัดนี้ บัดนี้ บัดนี้เลาเพิ่นแม่ลูก
มาเบิ่งนำกันผู้ใดสิตีถูกนะคะฝันว่ายายน้อยตายแล้วกลับมาตายใหม่ยายน้อยเฒ่าเป็นเก้า
แม่เพิ่น
น้อยเป็นหนึ่งเพิ่นตีเก้าหนึ่งอีกพี่น้อง
แม่เพิ่น
อืมเบิ่งเด้อผู้ใดสิตีเลขถูกผู้หญิงขี่ช้างหนูก็ตีเก้าสี่แล้ว
ว่าหั้นเลขเก้าหนึ่งนั่น
อืม
อืมก็ดังเด้ว่าหั้น
ฝันดีเนาะ
วันนี้แล้ววันเห็นช้าง
ฝันว่าได้ขี่ช้างทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
อืมเลาฝัน
วันดีบ่ดีเหรอศูนย์ศูนย์เรายังถือมาแล้วเนาะ
อืมศูนย์ศูนย์ถูกเลาผู้เดียวแหมยังไปว่าเลาผีบ้าถูกเลขยังว่าอยู่เฮ้ยเลาได้เงินแหม
จั่งใด เลาบ่เลาว่าเลาว่า
มีแต่เทวดาเลยเด้ถึกเลขศูนย์ศูนย์
เลาว่าเอง
แม่นบ่ล่ะ
เลาว่าบ่มีผู้ใดถูกเลขกูฝันได้
อืม
นางมึงซื้อเลขนำบ่อันเจ้าซื้อตัวใดยายแม่ซื้ออันฟันว่าเขาเอาแบงค์ห้าร้อยมาใหายซื้อห้าศูนย์ศูนย์กับศูนย์ศูนย์ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าพันว่า
จั่งใดว่าห้าร้อย คนนั่น ที่ที่ไหนได้นะนนทยาเลขอยู่นำหนูเนาะ
อืม
เลาฝันว่าเขาเอาเงินห้าร้อยมาให้หนูแหม
แม่น
ที่ไหนได้เลขห้าหนึ่งอยู่นำเจ้าของ
อืมก็แม่วาดฝันว่าพญาเสี่ยงตายเนาะฝันว่าพ่อบ้านตาย
อือ อืม พ่อใหญ่เซียงตายตายคัก
วันนี้พ่อวาดบ่ทันฝันเด้อค่ะแม่วาดบ่ทันฝัน
บัดนี้เว้าให้กันฟัง
มีแต่แม่เพิ่นฝันนะคะฝันว่าช้างตัวใหญ่กับช้างตัวน้อยย่างนำกัน
แต่ว่าฝันมื้อเดียวกันนั่นล่ะผู้ชายมาทับเขาทำท่าตายนี่มาทับเบิ่งมันสิตายบ่นั่นแหม
อืม อื
มื้อมื้อเดียวกัน
ม จ้า
อันยายแล่นมายายว่า วาดกูฝันว่ามึงขี่ช้างกับกูอันกูขี่โตแม่มึงขี่โตลูกย่างลอดๆๆเอ้ามื้อคืนก็ฝันว่าผู้ชายนี่มาทับ
อื
อันคือจั่งสิสิงนี่แหม
ม จ้าจ้า
อันดิ้นออกเอ้า แม่ อั่น มาทักว่ามึงตายไปว่าตายไป เราทำท่าตายเนาะ
อื
ทำท่าหายใจ
ม
กลั้นหายใจตาย มันเลยว่ารู้ว่าตายแล้วมันเลยบ่ทัก
<chuckles> อ
อืม ผู้ชายผู้นั้น
ืม
ที่ ที่ว่าเราสิตายบ่ตายแหม
อืม
เออ ตายแล้วบ่ทักหนีก่อนพะนะ
อืม
มื้อนั้นน่ะ เว้าให้กันฟังอยู่กับยาย บ่รู้ว่าสิเป็นเลขตัวใด เดี๋ยวมันสิไปออกตัวใดเนาะพี่น้อง มันสิเป็นพากันตี
ผู้หญิงขี่ช้างนนทิยาตีเก้าสี่เพิ่นตีเก้าหนึ่งเพิ่นว่าช้างตัวแม่กับตัวลูกเพิ่นตีเก้าหนึ่งนนทิยาตีเก้าสี่นะคะ
อืม พากันตีเลข
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ย้านเลขเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสิออกมาออกอีกอยู่เลขเจ็ดเก้า
ฮะ
เลขเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าบ่แน่เลขตัวเก่าออกแล้วออกอีก
อา เจ็ดเก้า
เพิ่นบ่มีตัวออกเพิ่นก็เอาตัวเก่ามาออกรัฐบาลน่ะ
เพราะว่าอั่น
ถ้าเบิ่ง
เพราะว่า อั่น มีคนมาบอกยามวันย่างมา
จ้ะ
ซื้อโลดเลขเจ็ดเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้แหม